One, two, three, four.
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม IdentityV ในฉบับที่เขาปรับปรุงใหม่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าจะมีตัวละครใหม่มาคือนักข่าว ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นตัวนักข่าวกันนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเพิ่งปรับปรุงใหม่อะเนาะ ที่ปรับปรุงใหม่ตั้งนานแล้วแหละแล้วเราก็เพิ่งมาอัดนี่แหละ โอเค ไม่ใช่กดผิดหน้า โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาใช้ในโหมดพาลอตกันนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะบาง map เขาก็ไม่ให้ใช้ตัวนักข่าวนะคะบาง map นี่เรารอสักครู่นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เนื่องจาก map ทารอตคนมัน รอนานเกินไปนะคะเราก็เลยจะมาเล่นใน โหมดธรรมดาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตัวนักข่าวกันนะคะทุกคน นักอันนี้อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะคะว่านักข่าวแบบ ไม่ค่อยเราเล่นยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะตัวนักข่าว เดี๋ยว เราจะเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะว่าแบบมันจะประมาณไหนอะเนาะ ถึงแม้จะเล่นไม่เก่งก็ตามแต่ก็แบบรู้นิดหน่อยว่าแบบมันเล่นยังไง อันดับแรกไปเปิดไฟข้างบนดีกว่าน่าจะปลอดภัยสุด หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวที่ให้ฆาตกรในการหาเฮ้ยเรามีที่แอบไหมทุกคน นี่ <laughs> ไม่เนียนเลยไม่เนียนไม่เนียน โอเคปั่นไฟต่อเลยแล้วกันเพราะฆาตกรยังไม่มานี่เราอยู่ใน map อะไรนะ map อะไรสักอย่างอะที่เป็นที่จะหมู่บ้านเกอิชาเหรอน่าจะใช่แหละเพราะว่ามีเกอิชา เฮ้ยนั่นมันหนังสือเอามาคิดนี่วะเดี๋ยว มีคนเจอแล้วหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้สังเกตตอนที่เขาถูกนี่พูล่าถูกไม้ฟาดนะเพราะว่า เอาแต่ชวนคุย ถ้าสังเกตนี้เราจะรู้เลยว่าแบบฆาตกรคือตัวไหน มั้ง ปั่นไฟยาวๆเลยทุกคน โอ้ย สวยละสวยละสวยละสวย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 เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเขาฟาดบ่อยอย่างนี้แสดงว่าฆาตกรอาจจะเป็นตอดเหรอ บางครั้งคือแบบ ว้าว ว้าว มาไหม มันมาทุกคน มันมาจริงก็เปลวเลย อ๋อนี่ฆาตกรเป็นปอดจริงๆด้วยทุกคน ฆาตกรเป็น bot จริงๆด้วย เพราะว่าบางครั้งคือแบบมันเป็น player นะทุกคนแบบว่า เหมือนจะเป็นแบบ คือ ลักษณะเหมือน bot เดินทุกคน ก็ไม่แน่ใจใครรู้เรื่องนี้คือแบบ ใช้คือแบบเป็นชื่อคนเลยนะมันคือเขาไม่ได้เขียนว่า bot ถ้าใครรู้ก็ฝากพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ว่า ถึงว่าแบบเป็นผู้เล่นจริงๆก็เถอะแต่ว่าลักษณะการเล่นน่ะเหมือน bot เลยแบบยอมให้แบบฟาดง่ายๆ เออ ไม่เอาเรา ไม่มีใครเอาเรา ภูมิใจเนาะ ปั่นไฟต่อเลยนะคะ โอเค โอเค ปั่นตรงนี้ต่อ น่าหัดแบบไม่มีความคล่องตัวเลย ดูสิทุกคนเหมือนเราปั่นกันแค่สองคนอะ เหมือนทำอะไรกันอยู่ อาหารรับจ้างนี่คือลักษณะก็ดูน่าจะคล้ายกับบอทนะ โอ้ my god ไม่เดินโอเค กลัวมากเลยเนี่ย บางครั้งคือแบบถ้าเป็น player จริงๆใช่ไหมคะทุกคนเขาจะเล่นเก่งกว่านี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามี player ที่เป็น bot หรือเปล่า เราเจอบ่อยมากเลยอะ บางครั้งคือแบบ เขาแบบใช้ชื่อเป็นคนใช้ชื่อของคนอะ แต่ว่า สุดท้ายก็ เป็นบอท ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราปั่นไฟต่อเลยค่ะ นี่นิดเดียว เราจะต้องได้คะแนนว่าผู้ชนะกับทางรหัสให้ได้เลยทุกคน โอ้เจอนั่นแหละโอเคเดี๋ยวข้างบน แต่ว่าข้างบนนี้ โอ้ my god รู้เลยว่ามีอะไร เอาจริงๆนะ ทำไมนี่ไงมีคนไปแล้วไปเลยเพื่อน ทำไมตอนนี้มันดูง่ายจังเลยก็ใช่สิก็คนก็ผู้ล่าเขาเป็นบอทนี่นะ ใช่ไหมเราเข้าใจถูกแล้วใช่ไหมทุกคนว่าเขาเป็นบอทหรือว่าเราเข้าใจผิด แล้วเรานี่เรายังไม่ได้ทันใช้ skin ของนักข่าวเลยอะ ผู้ล่าไม่ตีอะไรเลย เฮ้ยเราพาพ่อของมันใส่เพื่อนได้ไหม โอเค เรียบร้อยดูดิบอทชัวร์บอทมาเองเลย โอเค ก็ใช้คุ้มแล้วนะกล้องถ่ายรูป หลบหนีได้ แล้วมากกว่า2คนนี่ <laughs> ถึงขั้นได้คะแนนยอดเยี่ยมเลยทุกคน ลักษณะการเดินคือแบบบอทคือจะแบบตั้งมุ่งหน้าตั้งตาแบบ ปั่นไฟทุกคน แต่ถ้าผู้ล่ามาก็จะเดินหนี โอเค ต่อไปเราเล่นกันอีกสักตาหนึ่งนะคะทุกคน โอเค มาแล้ว เพิ่มเติมคือตานี้ขอให้ไม่มีบอทนะเพื่อน เสี่ยวมากเลยเนี่ย <coughs> ห่วย สั่งชีสสิ ได้เลยชีสหอมๆมาเดียวจ้า ไหนลองชิมชีสสิ โอเค อันนี้ไม่ใช่บอทแน่ๆ เพราะว่าถ้าบอทคือจะไม่เปลี่ยน skin จะไม่เปลี่ยนตัวละครนะ อู้สวัสดีสาวน้อย สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีสาวน้อย ฉันคือสาวน้อยนะ ไม่ ฉันคือสาวน้อย คือเหมือนที่เข้าใจนะ คือสาวน้อยกับนักข่าวนี่คือเป็นตัวละครเดียวกันแค่ว่าสาวน้อยจะเป็นความทรงจำของนักข่าวนะคะ ไม่แน่ใจถ้าอยู่ด้วยกันมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่า ผู้ล่ากดโอเค ขอให้ตอนนี้ไม่เจอบอทก็พอ เพราะว่าอยากลองใช้ skin ดูนะคะ ผู้ล่ากระโดดเข้าหน้าต่อช้ากว่าผู้รอดชีวิต โอเค โอเค มาละ โอ้ทะเลแสนอยากจะอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่ทะเล โอเค บันไฟ เฮ้ย ที่เอ <laughs> มิดชิดเลย อย่างมิดน่ะ มิดก็บ้าแล้ว ชอบแอบตรงตามแบบมุมหรือพุ่มหญ้าเนี่ย เจอโม่เลยเหรอ เอ้ย เจอผู้ล่าเลยเหรอ นั่นไง นั่นไง เพื่อนเราเจอ ทำไมมันนักข่าวปั่นไฟช้าแปลกๆโทษทีทุกคน ไม่รู้ว่ามันช้าหรือว่ามันเป็นปกติหรือเปล่า นั่นเพื่อนโดนละ เพื่อนจะไม่ใช้ต้องใช้ skin จริงๆแล้วแหละ โอ้ Oh my goodness นั่น สาวน้อยโดนแล้ว นี่อย่าบอกนะว่าคุณน่าจะให้มันจบภายใน10 วินาทีเนี่ย โอ้โห โหดเกิน แป๊บเดียวจะฆ่าเพื่อนเราได้แล้ว หมอไปช่วยหน่อย อุ้ย ผ่านแล้ว ให้ไปเกิดอีกถ้าพูดว่ามาตรงนี้แทนที่มันจะได้ไปช่วยนะคะ เอาปั่นไฟก่อนดีกว่าเครื่องไม่คล่องตัวเลยอะ นั่นเพื่อน Friend forever Friend forever ใช้ไปไหนแล้ว อันนี้มีทั้งหมดหนึ่งใช้ได้แค่อันเดียว โอ้ ฮูลาฮูลาฮูลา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  ฮูลาฮูลาฮูลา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  เอเรียวาซีติงติงติงเอ้า เออไป เออ อย่าตามมาได้ไหม ทำไมสาวน้อยตามมาอย่างเดียวแล้วสาวน้อยอย่าตามมา อย่าตามมาเพื่อนเราจะตายกันทั้งหมดนั่น เพื่อน เพื่อน Friend forever หายไปไหน ไปละเพื่อนลากมาให้ตอนนี้ช่วยไม่ได้ละเจ็บ อือหือผู้ล่า ผู้ล่า ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ ถ่ายได้ไหมไม่ถ่ายอีกอือหือ ทำไมถ่ายไม่ได้อ่ะ เฮ้ยทำไมมันถ่ายไม่ได้อ่ะทุกคนงงๆทำไมถ่ายไม่ได้ มันบอกเลยว่าเขาปรับเขาสลับแค่บางจุดเหรอ Friend forever หายไปไหนหมด Friend หายไปไหนเพื่อนหายไปไหนหมด โอเค เฮ้อเออ บินละฉันไปบินดีกว่า จะปรับดีกว่า หรือว่ามันใช้ได้แค่บางครั้งหรอก ที่มันเป็น perk ช่วยเพื่อน ไปถ่าย เพื่อนล้มละ โอ้โห ตอนนี้จะแพ้อย่างนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ แพ้อย่างนี้ เออ ฉันตาย ฉันตายแล้ว เอ้ย เอ้ย ฉันจะบินให้ได้ เอ้ย เพื่อน สู้ๆนะ มีจะเก้าอี้พร้อมกัน แล้วก็ 5 4 3 2 1 ปิ้ว จบง่ายๆโดยการบิน เหือ ฉันตาย โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน